เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยโพสต์นี้นะครับ ถูกโพสต์ไว้ เมื่อวันที่ 16 พฤษภาปี 2011 นะครับ คุณเกรกเขาโพสต์ไว้ใน Twitter เขาบอกว่า "I wish I had kept my 1700 Bitcoin at 6 cents instead of selling them at 30 cents. Now they're at $8" นะครับ คือ เขาโพสต์ไว้วันนั้นเนี่ย นะครับ เมื่อ 10 ปีที่แล้วเขาบอก โอ้โห น่าจะ เนี่ยผมมี Bitcoin 1,700 Bitcoin ผมซื้อมา 6 เซนหรือประมาณราคา Dogecoin ทุกวันนี้ประมาณบาท 92 บาทเนี่ย และผมขายไปที่ 30 เซนหรือประมาณ 10 บาท นะครับเขาเสียดายมากเพราะวันนั้นที่เขาโพสต์เนี่ย ราคามัน 240 บาท เพื่อนๆ 240 บาท 1,700 บิตคอยเพื่อนๆ นึกภาพสิ ผมอ่านโพสต์นี้นะ ผมต้องนั่งเฉยๆ 5 นาทีอะแล้วถอนหายใจแบบ โอ้โห 1,710 1,700 บิตคอย เหรียญละ 10 บาท 1,700 นี่ตอนนี้ถ้าล้านแปดนะ 2,000 กว่าล้านอ่ะ 3,000 ล้านอ่ะ 3,000 ล้านบาทไทยอ่ะเขามีอ่ะ นะครับ โอ้ย ผมไม่รู้เขานอนหลับยังไงนะ ตอนกลางคืน นะ มาดูคอมเมนต์กันนะครับ คุณณัฐพลนะครับ เขียนคอมเมนต์ว่า ผมคิดว่าต่อให้รัฐบาลทำให้บิตคอยอยู่ไม่ได้ สุดท้ายมันก็อยู่ได้อยู่ดีอะนะครับ ดูตัวอย่างยาเสพติดรัฐบาลทั่วโลกไม่ให้มันอยู่ สุดท้ายมันก็อยู่ได้นะครับ ถ้ายังมีคนต้องการปลออยู่ได้นะครับ แต่ราคาไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็จริงนะครับ ยาเสพติดนี่รัฐบาลไม่ให้อยู่ มันก็ยังอยู่แล้วแบบ เพื่อนๆลองดูที่ ตามข่าวที่จับเลย มันแบบ100-200เม็ดซะที่ไหนอ่ะ มันยิ่ง ยิ่งอ่านยิ่งเยอะอ่ะ โอ้ทำลายสถิตินี่ทุกเดือนเลย นะครับ อีกอันนึงนะครับเขาบอกว่า "The short-lived NFT craze is over as prices slump 70% across the board. We told you so" นะครับ ก็คือ อายุสั้นจริง ๆ NFT เนี่ยนะครับ ตอนนี้ราคารวมของตลาดเนี่ยมันลดลงมา 70%เลย ผมบอกคุณแล้ว ก็ ผมก็ไปอ่านในเกี่ยวกับ NFT มาโดยตลอดนะเพื่อนๆ ก็ยังมีนักวิเคราะห์ที่บอกว่ามันพักเบรกเฉยๆ เดี๋ยวมันก็ดีดขึ้นไปนะครับ บางคนก็บอกว่า เอ้ย มัน ไม่น่าจะ โตได้มากเท่าไหร่ อันนี้คือผมไม่มีความเห็นนะ ในเรื่อง NFT เนี่ยมีคน เขียนมา ถามผมเยอะเลยพี่คิดยังไงเกี่ยวกับ NFT นะครับ คือ มันไกลตัวผมเกินไปอ่ะนะครับ แล้วคือผม ใจไม่ถึงพอนะ พูดตรงๆเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดู Top 10 ใน Coin Market Cap กันหน่อยนะครับ ก็แน่นอนนะครับ Bitcoin Ethereum นะครับ Binance XRP Tether Cardano Polkadot Uniswap Litecoin แล้วก็ Chainlink นะครับ เป็น Top 10 ของ Coin Market Cap ส่วนเหรียญ Dogecoin น้องหมาของเราอยู่อันดับที่ 18 นะครับ ด้วย Market Cap ที่ 7,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เกือบ 8,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ครับผมก็ เนี่ย เหตุผลที่ ผมพยายามอยู่ใน Top 20 เนี่ย คือน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาลงทุน เข้ามาดูในช่องนี้เยอะนะ ผมเองไม่ค่อยแนะนำเหรียญเท่าไหร่นะ แต่ว่า ถ้าน้องใหม่อยู่ใน Top 20 เนี่ย มันเหมือนกับคนที่เพิ่งหัดว่ายน้ำแล้วแบบ ยังไงอะคืออย่าไกลขอบสระ นะ top ถ้า Bitcoin เป็นขอบสระที่เราเกาะไว้ได้อย่างเงี้ย แล้วเราแบบเราไม่จมอะนะครับ แล้วถ้าว่ายเป็นแล้วเนี่ยนะครับ เรามีความรู้เพิ่ม เราเข้าใจในเรื่องของระบบบล็อกเชน เราเข้าใจโปรเจกต์ของเหรียญต่างๆนะครับ เรา ตามข่าวตลอดเนี่ย โอเค เราค่อยว่ายออกไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมัน ทั่วโลกมันมี 15,000 โปรเจกต์นะเพื่อนๆณขนาดนี้ที่เป็นข่าวนะ และที่กำลังจะมาอีกเป็นหลักหมื่นอ่ะ เพราะฉะนั้น คนที่เสี่ยงว่ายออกไปแล้วแบบ เขาไปได้เกาะของเขาคนเดียวเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ก็มีหลายคนที่จมน้ำระหว่างทาง เพราะฉะนั้น มันก็จะต้องระวังนะครับ ยังไง โอ้เกือบลืมสวัสดีเพื่อนๆนะครับ วิดีโอมาตั้งนานแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ในวิดีโอที่แล้วนะครับ แล้วก็กดติดตามกันเข้ามาแหมขอบคุณจริงๆเลย ถือว่ามีใจมากๆนะครับ อีกข่าวหนึ่งก็บอก The boomers will be the next wave to FOMO in, selling portions of their trillions of dollars in assets to try to grab some serious amount of Bitcoin นะครับ ก็คือ boomer baby boomer นะครับ คนที่อยู่ในวัย 57 ถึง 75 ประมาณนี้นะครับ ก็ เริ่มกระโดดเข้ามาใน Bitcoin แล้วผมสังเกตได้จากสถิติที่ผมไปดูใน Back Office ของ YouTube ผมนะครับ มีผู้ใหญ่ที่เข้ามาดูช่องผมเริ่มเยอะแล้ว ยังไงสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ ผู้ใหญ่หลายคนนะครับ ก็ไม่ธรรมดา หลายคนก็ ขายเนี่ยในข่าวเขาบอกเนี่ยหลายคนเข้าไป ขายถ้าเป็นอยู่สหรัฐอเมริกาก็จะเป็นพวก 401k นะครับหรือบางคนพอเกษียณมามีเงินเกษียณจากได้หุ้นจากบริษัทต่างๆเนี่ยนะครับก็เริ่ม diversify นะครับขายทรัพย์สินต่างๆเนี่ยมา หยอดใน Bitcoin หน่อย ก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเขาแต่ในข่าวเขาบอก FOMO เข้ามาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังนะครับบางคนเนี่ย ผมเคยอ่านเจอนะบางคนแบบเป็นข้าราชการเกษียณนะแล้วมาลงทุนหุ้นหรือมาลงทุนแบบ ไอ้พวก อะไรเสี่ยงๆต่างๆอ่ะก็ต้องระวังนะครับเทรด Forex อ่ะนะครับ Forex นี่คือแบบ โหน่ากลัวนะครับคือต้องเก่งจริงๆนะครับ อีกอันเขาบอกว่า sometimes FOMO is good for you, sometimes FOMO is bad for you, sometimes FOMO don't give you enough time to do DYOR นะครับก็คือ FOMO บางทีก็ดีบางทีก็ไม่ดีบางทีมันก็ไม่ให้เวลาเราทำ นี่นะครับ DYOR นี่ก็คือ do your own research นะครับก็คือไม่มีเวลาให้เราทำการบ้านอ่ะนะครับคือแบบมันมาเร็วเหลือเกินอ่ะมันไม่มีเวลาทำการบ้านเลยมันแบบ เอาวะ กดเข้าไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อย่างที่ผมเรียนนะเพื่อนๆถ้าเป็นมือใหม่ ถ้าไม่ชัวร์เนี่ยพยายามอยู่ใกล้ขอบสระไว้ก่อน นะครับอยู่ใกล้ top 10 top 20 ใน Coin Market Cap ไว้ก่อนนะครับ อีกข่าวหนึ่งนะครับน่าจะเริ่มมีข่าวนี้บ่อยๆละ นะครับเขาบอก hardware wallet manufacturer Ledger will find itself in court over the massive data leak in 2020 that resulted in its customers losing crypto funds and being threatening ก็คือ บริษัท wallet อะ Ledger นะครับก็อาจจะ ขึ้นศาลนะครับในเรื่องของข้อมูลที่รั่วไหลตอนปี 2020 ที่ทำให้มี ลูกค้าเนี่ยเสียเหรียญคริปโตเคอเรนซี คือกระเป๋า hardware wallet นะเพื่อนๆ มันทุกบริษัท มีแผลหมดเลยนะ ทุกบริษัทมีแผลหมดเลยทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้พูดให้เพื่อนๆกลัวนะแต่กลัวดีกว่าไม่กลัว คือ คนที่เข้ามาดูช่องเนี้ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นขาใหญ่เนี่ยคุณคงมีที่ปรึกษาแล้วก็หรือขาใหญ่ทั้งทั่วไปอะนะครับจะน่าจะมีที่ปรึกษาแล้วก็ลงทุนในเรื่องของกระเป๋าอยู่นะครับ ส่วนคนทั่วไปนะ ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับคือกระจายเหรียญหน่อยกระจายเหรียญหน่อย อย่าง ถ้าเกิดคุณแม้กระทั่งคุณเป็นนักลงทุน รายย่อยเนี่ย ถ้าคุณมีเอาแค่เงินสมมติ 3,000 บาทเนี่ยคุณเป็นนักศึกษาแล้วคุณลงทุนเนี่ย 3,000 บาทเนี่ยคุณใส่ไปพอร์ตละพันเลยนะครับ exchange ละพันเลยก็ยังได้ เพราะว่ามันอะไรมันมีบางทีไฟดับนะครับมีปัญหา exchange ปิดกันเป็นอาทิตย์อ่ะเพื่อนๆจำได้ไหม มันปิดขึ้นมาแล้วถอนไม่ได้นะครับ บาง exchange ปิดแล้วยังถอนได้ บาง exchange มันก็จะมีปัญหามีอะไรหรือการเราโดนแฮ็กหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ คือเราต้องป้องกันตัวเอง กระจายความเสี่ยงไว้ อย่างผมเนี่ยผมจะมี 3 พอร์ตไว้นะครับ คือแยกเป็นการ3การลงทุนแล้วกันก็คือ การลงทุนที่แบบ เอาไว้ day trade ซึ่งผมไม่ day trade บ่อยนะ ผมแบบอาจจะเดือนละครั้งหรือบางเดือนไม่มีเลยนะครับ คือถ้าเห็นโอกาสเนี่ยผมถึงจะเข้าไป 2 ก็คือการลงทุนระยะยาว นะครับ ระยะกลางระยะยาวเนี่ยประมาณนี้พอร์ตที่ 2 ส่วนอีกพอร์ตหนึ่งนี่คือไม่แตะเลย ไม่แตะเลยยกเว้นจะมีเหตุธรณีพิโรธอย่างที่ผมเคยเจอเมื่อปี 2017-2018 ที่ผม นั่งดูกราฟของ Bitcoin ภายในคืนเดียวนะครับ กาแฟยังไม่หมดแก้วนะครับ จากแบบ 20,000 เหรียญอย่างเงี้ยนะครับ ลงมาแบบ จากหมื่นเหรียญนะครับ จาก 300,000 ลงมา 160,000 170,000อ่ะ ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ แล้วแบบทุกช่องนี้แบบโอ้โหไลฟ์สดแบบเพียบเลยอ่ะนะครับ ทั้งใน Facebook ทั้งในอะไรแบบ ทุกคนแบบจบแล้ว Bitcoin จบแล้วนะครับ ก็ต้องระวังนะกระจายความเสี่ยงไอ้ ถ้ามันมีในเรื่องของ 2FA นะครับ หรือว่า แบบว่ายังไงอะตั้ง authentication ไว้อะไรไว้เนี่ยนะครับ ตั้งไว้ตั้ง password ตั้งเก็บ seed phrase ให้ดีนะครับ ตั้ง บางทีบาง exchange ก็มีถอนแล้วจะต้องมี phrase ที่เก็บไว้นะครับ ป้องกันไว้คือตั้ง security ไว้ให้สูงที่สุดอะนะครับ ไม่ว่า exchange นั้นจะมีอะไรให้ตั้งอะตั้งไว้ให้หมดเลยนะครับ กันไว้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน เหมือนกับ แมวกับหนูอะนะครับ คือวิ่งไล่กันอะไอ้ คนไม่ดีมันก็วิ่งไล่นะครับ ตามเทคโนโลยีตลอด พวกนี้มันเป็นอะไรที่ต้องอัปเดตตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าเราแบบโอเค ผมแบบปลอดภัยเรียบร้อยแล้วจบไม่ใช่นะครับ เราต้องอัปเดตตัวเอง อย่าง Ledger เนี่ยผมยังคิดเลยนะ พวกกระเป๋า Hardware Wallet เนี่ย จริงๆ 3 ปี 5 ปีเราต้องเปลี่ยนนะ เราต้องเปลี่ยน เอาหลายรุ่นเก่าๆ มันบลูทูธไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเทคโนโลยีใหม่ๆ มันขึ้นมาเราต้องเปลี่ยนนะครับ คอมเมนต์อีกอันนะครับ คุณแอนดื้อบอกว่า ถ้าอยู่ดีๆ มันลงมากๆ ก็ไม่ค่อยซีเรียสค่ะ เพราะเมื่อก่อนเคยเทรด Forex นะคะ เคยผ่านความรู้สึกแย่ถึงแย่ที่สุดมาครั้งแล้วครั้งเล่า พอมาซื้อ Crypto รู้สึกว่าเบาสมองขึ้นเยอะนะครับ คือเมื่อวานผมพูดถึงว่า ผู้หญิงที่เทรดในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีประมาณ 20%นะครับ จาก 80%ผู้ชาย 20%ผู้หญิงนะครับ นี่คือ survey ที่เขาทำออกมา ก็ แต่ผมบอกนะผู้หญิงที่เทรดไม่ว่าจะเป็นคือนี่เขาเทรด Forex มาแล้วเข้ามา Crypto เนี่ยเขาเหมือนกับ ทหารผ่านศึกอะมาเข้าแคมป์ลูกเสือนะครับคือแบบชิวๆอะ แต่ว่า ผู้หญิงที่เทรด ไม่ว่าจะเป็น Forex หุ้นหรืออะไรเนี่ยผมดูแต่ละคนไม่ธรรมดานะแล้วแต่ละคน ถึงจะมีปริมาณน้อยกว่าผู้ชายเนี่ย แต่ถ้าให้ผมพูดจากความรู้สึกตัวเองนะประสบความสำเร็จมากกว่าผู้ชายหรือเปล่านะเป็นไปได้นะหลายคนแบบคือ มีความรู้เลยอะถ้าไม่มีความรู้หรือมีความรู้เลยอะนะครับหรือแบบ ระวังในการเทรดนะครับประมาทน้อยกว่า คุณมานะศรีมณีนะครับคอมเมนต์มาว่าผมยังอยู่ที่เดิมนะครับที่สูง <laughs> นะครับก็ คอมเมนต์ขำๆไปขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับคือ จะเข้ามาคอมเมนต์ขำๆจะเป็นทางการอะไรคือเราสบายๆตราบใดที่เราให้เกียรติกันนะครับเพราะว่าก็มีผู้ใหญ่เข้ามาดูในช่องนี้ด้วยนะครับเราไม่รู้บางทีก็เป็นผู้ใหญ่รุ่นพ่อแล้ว ตอนนี้นะครับเบจิงเนี่ยนะครับ Beijing is now home to more billionaires than any other city in the world นะครับก็คือ เบจิงประเทศจีนตอนนี้มีคนที่มีเงินแบบ พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับหลักพันล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยมากที่สุดในโลกแล้วแซงนิวยอร์กไปแล้วอะเพื่อนๆคิดยังไง แซงนิวยอร์กไปแล้วนะครับ ทั้งที่เป็นประเทศที่แบบ กฎหมายอะไรก็แบบเข้มงวดนะครับในเรื่องของ Bitcoin ในเรื่องของอะไรอะ คือ ถ้าเขาบอกว่าเบจิงมีสมมติว่า มีคนรวยสมมติเขาบอกเบจิงมีคนรวย1,000 คนนะ ให้เพื่อนๆคูณ2คูณ3ไปได้เลย อันนี้เพื่อนคนจีนผมบอกมานะ ว่าถ้าเบจิงบอกมีคนรวยอยู่1,000 คนนะให้คูณ2คูณ3ไปได้เลยเพราะอะไร คนจีนคือเขาซิกแซกเก่งในเรื่องภาษีในเรื่องอะไรอ่ะคนที่จะมาติดระดับเนี่ยคือมาลงทะเบียนว่าโอเคลงทะเบียนแล้วคนรวยนะครับจ่ายภาษีเท่านี้เท่านี้เท่านี้มีธุรกิจอย่างนี้เนี่ยอันนั้นเป็นส่วนน้อยอีกส่วนน้อยคือแบบ คนทั่วไปไม่รู้จักอ่ะ นะครับคือนั่งเงียบๆอยู่ในห้องมืดๆอ่ะประมาณนั้นนะครับ โพสต์สุดท้ายนะครับเขาบอกว่า You've got to trust only yourself in this market. Newcomers read this นะครับก็คือ ในตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ย คุณต้องฟังตัวเองนะฟังตัวเอง อย่าฟังเสียงข้างนอกมากอย่าฟังเสียงนกเสียงกาเสียงคนที่แนะนำตามกระทู้ต่างๆตามวิดีโอต่างๆนะครับวิดีโอผมก็เช่นกันนะครับถ้าผมแนะนำอะไรเพื่อนๆก็จะต้อง นั่งไตร่ตรองเองนะครับมือใหม่นะครับ ก็ต้องดูว่าข่าวลือมันเป็นข่าวจริงขนาดไหนนะครับมันมี เหตุและผลมาอ้างอิงอะไรขนาดไหนนะครับแต่ต้องสำคัญที่สุดคือฟังตัวเอง และผมสังเกตนะที่ผมฟังตัวเองเนี่ยผม ขาดทุนน้อยกับที่ผมแบบฟังคนอื่นนะในสมัยก่อนนะในสมัยก่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นทุกวันนี้คือผมฟังหมดทุกคนแล้วก็มาชั่งน้ำหนักเอาละครับเพื่อนๆนี่ก็คือภาพรวมของ ข่าวที่ผมรวบรวมมาในวันนี้นะครับจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา เยี่ยมชมนะครับบางคนยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ บางคนก็ไม่เป็นไรนะครับบางคนเข้ามากดติดตามเข้ามากดไลค์ก็ขอบคุณมากๆเลยคือเข้ามาดูก็ดีใจแล้วนะครับตอนนี้ถือว่า ช่องก็เริ่มมีเพื่อนสมาชิกเข้ามาเยอะแล้วนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการลงทุนนะครับแล้วก็มีความสุขกับการเรียนรู้ถ้ามีข่าวอะไรสำคัญนะครับผมจะเอามาอัปเดตทันที วันนี้ลาไปก่อน DuuTorPai ครับ